ความ สำคัญมั่นหมาย อยู่กับวันออกพรรษา จะได้ศึกหาลาเพศ อันนั้นมันเป็น อนาคต อนาคตมันไม่แน่นอน อยู่กับปัจจุบัน อยู่ปัจจุบันนี่ขณะนี้เดี๋ยวนี้ เรา ทำความดี สร้างความดี ประพฤติปฏิบัติ ทำกายทำวาจา ทำจิตใจให้ดี ให้ดีให้ถูกต้องตาม ธรรมตามวินัย ตามสายทางแห่ง ความเป็นธรรมคือความสุข ความเป็นธรรมน่ะมันหากมีความสุขดอก ถ้าคิดเป็นธรรมคิดแล้วก็มีความสุข พูดเป็นธรรมพูดแล้วก็มีความสุขสบาย กระทำ กิริยาอาการที่เป็นธรรม กระทำแล้วก็สบาย ให้เข้าใจอย่างนั้นความเป็นธรรมเอาอันไหนเป็นบรรทัดฐาน เอาความสุขสบาย ความเยือกเย็นความ ปิติความ อิ่มอกอิ่มใจ นั่น ความเป็นธรรม ความไม่เป็นธรรมนั่นจะร้อน นึกคิดไปแล้วก็ร้อน นึกคิดถึงวัน จะออกพรรษาใกล้จะสึกได้สึกหาลาเพศ แห้งคิดไปแห้งโน้มน่านแห้งร้อนไปเนี่ย อันนี้ว่าเป็นธรรมความคิดไม่เป็นธรรม คิดอยู่กับปัจจุบัน คิดรู้ปัจจุบัน กำหนดรู้ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ คือความทนได้ยาก ความไม่ใช่ตัวใช่ตน นั่นแหละความเห็นที่เป็นธรรมเห็นตามความเป็นจริง เห็นว่า มีเกิดแล้วก็ ตาย แปรปรวนไป นี่ร่วมเข้ามา ทำความดีทั้งกาย ไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนา ทำกิจวัดข้อวัด อันขี้เกียจขี้ข้านทำกิจวัดข้อวัด กวดสะล่มสะลาก็ขี้เกียจขี้ข้านกวดวัดก็ ขี้เกียจขี้ข้าน อันละความบ่เป็นธรรมเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นทำข้อวัดให้สมบูรณ์ ทำข้อวัดให้สมบูรณ์ ส่วนกิจวัตรข้อวัด หลวงปู่อ้วนเพิ่นเทศน์มือไปคารวะเพิ่น ทำให้เป็นวัดวัตตะปฏิบัติ ไหว้พระสวดมนต์เป็นวัดเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเป็นวัด เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด ทำกิจวัตรข้อวัดเป็นวัดเนี่ย นี่ปฏิบัติเอาเนี่ย ทำประโยชน์เอาประโยชน์จากกาย เอาประโยชน์จากกายเอาประโยชน์จากวาจา วาจากล่าว สรรเสริญ อรหัง สุปฏิปันโนอรหังสวากขาโตสุปฏิปันโน วาจากล่าวนอบน้อมใน คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่าไปเว้าเรื่องอื่นวาจา อย่าให้เป็นนับอย่าให้ไปคุยเรื่อง วันนั้นจะสึกวันนี้จะไปอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ได้ประโยชน์ในปัจจุบัน จึงว่า ไหว้พระสวดมนต์อะไรบ่ได้ท่องจำบนให้มันได้ คำไหว้พระสวดมนต์อิติปิโสภควา บทพุทธคุณนำธรรมคุณสังฆคุณ นะโมตัสสะภควะโต ย่างหน่อยได้นะโมพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคัจฉามิอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโน ก็ยังเรียกว่ามีส่วนได้ ในการที่เขามาสู่ธรรมวินัยมาบวชมา ประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัย ถ้าว่าได้นะโมก็ว่าได้พุทธังธัมมังสังฆัง อิติปิโสก็ว่าได้ว่ามีแนวได้อย่างทั้งส่วนวาจา เรื่องจิตใจก็ บ่มีความเห็น ตามเป็นจริงบ่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตามรักไตรลักษณะ บ่เห็นว่าทำดีได้ดีทำ ชั่วได้ชั่ว นี่ก็บ่ได้หยังทั้งจิตใจ ว่าทำความเห็นให้ตรงปฏิบัติ อย่างหน่อยให้มีความเห็นตรง เห็นชอบด้วยเหตุผล เปลี่ยนแปลงแก้ไขนิสัยใจคอ สิ่งใดเคยกระทำมาแล้ว เคยแสดงออกทั้งกายทั้ง วาจาแม้ท่วมรู้สึกนึกคิดทั้งจิตใจ ที่เป็นกิเลสที่เป็น อาสวะ ที่เป็นความเป็นโลกโลก และความ แปรเปลี่ยนจากความเป็นโลก ลงไปความเห็นน่ะ ที่มันเป็นมามีมา ปฏิบัติภาวนาทำความเห็นให้ตรงเพื่อจะได้แก้ไข ความประพฤติ หรือว่าความ เห็นความอยาก ที่มันผิดรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดมันไม่มีคุณค่ามันมีโทษ เมื่อได้ มาบวชมา ประพฤติปฏิบัติธรรมวินัยศึกหาราเพศไป ก็จะได้ปฏิบัติตามความเป็นธรรมมีความรู้ความเห็น ตามความเป็นธรรมเปลี่ยนนิสัยใจคอ ให้เขามาสู่ความเป็นธรรม นี่จะได้รับความ สงบสุข ทั้งตนเองและ ผู้เกี่ยวของพ่อแม่ญาติพี่น้อง เดี๋ยวนี้พ่อแม่นี่มีความทุกข์เพราะความประพฤติ ของลูกของเต้าประพฤติบ่เป็น ศีลเป็นธรรมบ่เป็น สมบัติแห่งผู้ดี ประพฤติ ผิดแปลกแตกต่างประพฤติไปในทาง ร่มเหลว ให้ศึกษาเล่าเรียนก็ขี้เกียจขี้ข้านไม่อยากจะศึกษาเล่าเรียน วิชาความรู้ ซ้ำมานำก็ไปติดหมู่ติดกอง ติดยาเสพติด ส่องสุม มั่วสุมไปทาง ความเสื่อมเสียทาง อบายภูมิ อบายมุข เป็นเหตุให้ผู้เกี่ยวของ เป็นทุกข์วุ่นวายในมื้อเช้านี่ก็มี ญาติโยมมีไม่ออกหนึ่งมา เป็นทุกข์กับลูก เลี้ยนกับบ่เลี้ยน ผ้าค้าขายกับบ่เฮ็ดบ่ทำ สุดท้ายก็ไปเข้าหมู่เขาพวกติดยาเสพติด สูบมาสูบซ่าไป เป็นนรกของพ่อของแม่ไป เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นได้เข้ามาสู่ธรรมวินัยล่ะ ศึกษาให้มันรู้ให้มันเข้าใจให้มันรู้ถึงเหตุถึงผลนั่น รู้ถึงโทษ สิ่งใดที่รู้โทษที่เห็นว่ามันเป็นโทษ สิ่งนั้นมันจึงจะถอน เหมือนกันกับห้องหูว่าไฟเนี่ย มันไหม้แล้ว มันร้อนถ้าจับไฟ แล้วไผจะไปจับมันบ่ ว่าไปจับดอกเพราะรู้โทษของมันแล้ว เด็กน้อยมันบ่ทันหูจักเห็นไฟแดงๆว่ามันของเล่น ให้จับเมื่อมันร้อนแล้วมันก็ จึงร้องไห้แต่มันก็ยังไม่จดไม่จำอีก เพราะว่าสภาวะสภาพ ของความรับรู้รับทราบ มันยังเป็นเด็กมันยังไร้เดียงสาอยู่ มันก็ไปจับอีกคือเก่าขันจับไปเลยมันก็จังห้อนจังไหมมันจังเป็นโทษ นี่แหละสร้างความรู้ความเห็นให้มัน รู้โทษสิ่งที่เป็นโทษรู้คุณในสิ่งที่เป็นคุณ มันจึงจะละมันจึงจะเปลี่ยน ความประพฤติปฏิบัติเปลี่ยนนิสัยใจข้อได้ นี่ให้สนใจ สร้างธรรมะนี่แหละ สร้างสติปัญญาเจริญสติ สมาธิปัญญา ให้มีความรอบคอบมีความรู้ความเห็นใน สิ่งที่มันไม่ดีความเกียจข้านนั้นมันบ่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ต้องไปเกียจไปข้านมันเกียจข้านเลย ทิ้งมันไว้เอาความมาเกียจข้านขึ้นมาคอมมัน ขี้เกียจขี้ข้านทำข้อวัดปฏิบัติเกียจข้านไหว้พระสวดมนต์ภาวนา เกียจข้านกำหนด รู้จิตใจให้อยู่ใน พุทโธธัมโมสังโฆ มันนี่แหละ เปลี่ยนให้มันเป็นความขยันขึ้นมา เรียกว่าสร้างนิสัยใจข้อสร้างบารมี แห่งความดี ให้มันเกิดมันมีขึ้นจะเป็นที่พึ่ง ของตนเอง ส่วน วันเวลาน่ะถึงการถึงเวลามันก็จังว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยมัน นี่จึงจะมีผลประโยชน์จึงจะมี รายได้คือความดี เป็นนิสัย เป็นนิสัยเป็น ที่พึ่ง มีความดีเป็นที่พึ่งของ จิตของใจจึงจะทำดีได้ประพฤติดีได้ จึงจะมีความ สงบร่มเย็นทั้งกายใจได้ ตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติเอาธรรมะ คือการกระทำมันละทำ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเนี่ย เมื่อ สนใจในธรรมะประพฤติปฏิบัติธรรมะ ผลก็คือความ สงบร่มเย็นความ เป็นสุขในใจ ถ้าว่าประพฤติปฏิบัติเนี่ยส่งสายแสไปแต่ตามเรื่อง อธรรมคือกิเลสล่ะ กิเลสมันก็เป็นกิเลสล่ะมันเป็นของร้อน ราคะเป็นไฟราคะคินาโทสะเป็นไฟ โมหะ ความหลงไม่รู้ตามความเป็นจริงยึดผิดถือผิดปฏิบัติผิด มันก็เป็นไฟ จังว่าราคะกินหน้าโทสะกินหน้าโมหะกินหน้า มันไม่ได้เป็นของเย็นดอกเรื่อง ของสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนหมุนเข้ามาสู่ ความเป็นธรรม ความมีสติมี สมาธิความตั้งมั่นมีความรู้ตัวมีปัญญา รอบรู้รักษา กายรักษาใจของตนเองอยู่ปัจจุบันไม่ประมาท เป็นผู้รู้ตัว รู้กายรู้ใจ รู้การกระทำของตนเอง ปรับปรุงแก้ไขการกระทำสิ่งใด ที่เป็นไปด้วยความไม่ชอบก็เปลี่ยนแปลงก็ปฏิบัติให้มันเป็นสิ่งที่ ชอบถูกต้องดีงาม มันก็เป็นความดีมันก็เป็นความ สุขเท่านั้นละ นี่ให้ เอาเข้ามาปัจจุบัน อย่าไปกำหนดไปข้างหน้า มัน เสียการเสียเวลา เวลาควรจะได้ สิ่งที่ดีๆก็ไม่ได้สิ่งดีได้แต่สิ่งที่ไม่ดี กำหนดเข้ามาปัจจุบัน มาทำเอาสิ่งที่ดีๆ ปฏิบัติเอาสิ่งที่ดีๆมันดี กายดีวาจาดีใจดีความนึกความคิดความรู้ความเห็น ถูกต้องตามความเป็นธรรมนั่นแหละความดี <coughs>